มดา มันคือการผสมผสานระหว่างความสปอร์ตและความหรูหราได้อย่างลงตัวขอต้อนรับ Honda ADV 160 รุ่นปี 2026 โฮสต์ยืนคู่กับ ADV 160 ท่ามกลางฉากเมืองสุดพรีเมียม แค่เห็นก็รู้เลยว่านี่ไม่ใช่สกูตเตอร์ทั่วไป ดีไซน์ด้านหน้าที่ดุดันบังลมหน้าทรงสูงและบอดี้สุดเท่ทุกองค์ประกอบสื่อถึงความพร้อมสำหรับการผจญภัย และในปี 2026 นี้ Honda ได้ยกระดับดีไซน์ไปอีกขั้นด้วยสีใหม่สุดล้ำเช่นดำด้านแบบ stealth เทาไทเทเนียม และแดงเข้มสุดโฉบเฉี่ยวที่เรียกสายตาได้ทุกมุมถนน ภาพการขี่ ADV 160 ในเมืองและนอกเมืองอย่างต่อเนื่อง หัวใจของ ADV 160 อยู่ที่เครื่องยนต์ 157 ลูกบาศก์เซนติเมตรระบายความร้อนด้วยน้ำแบบ4วาล์วที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองได้ดียิ่งขึ้น ทั้งในการเร่งต้นและการประหยัดน้ำมันจะขี่ในเมืองหรือลุยต่างจังหวัดก็มั่นใจได้เต็มที่ ภาพโช้คล้อและเบรกแบบ close up โช้คอัพหน้าของ Showa แบบระยะยืดยาวผสมผสานกับล้อขนาด 14 นิ้วและยางแบบกึ่งออฟโรดช่วยให้คุณขี่ผ่านถนนครุขระได้อย่างสบาย และเมื่อถึงเวลาเบรก ระบบดิสเบรกหน้าหลังพร้อม ABS และระบบป้องกันล้อหมุนฟรี Honda Selectable Torque Control HSTC ช่วยให้คุณควบคุมรถได้อย่างมั่นใจแม้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน โชว์หน้าจอดิจิทัลเต็มระบบและระบบอัจฉริยะต่างๆ หน้าจอ LCD แบบ Full Digital แสดงผลครบถ้วนทั้งความเร็วระยะทางอัตราการสิ้นเปลืองพร้อมระบบ Honda Smart Key USB-C Charging Port และ Bluetooth ที่เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนของคุณได้โดยตรง ADV 160 ปี 2026 ไม่ใช่แค่ทันสมัยแต่มันฉลาด กล้องเคลื่อนผ่านเบาะนั่งและพื้นที่เก็บของใต้เบาะ เบาะนั่งแบบ 2 ระดับถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทั้งผู้ขี่และผู้ซ้อนอย่างเต็มที่ นุ่มสบายขี่ไกลแค่ไหนก็ไม่ล้าและใต้เบาะยังมีพื้นที่เก็บของใหญ่พอสำหรับหมวกกันน็อกแบบเต็มใบหรือของใช้ประจำวันได้สบายๆ ADV 160 ขี่ผ่านเมืองภูเขาทางดินและริมทะเล และนี่คือจุดแข็งของ ADV 160 มันพร้อมสำหรับทุกเส้นทางไม่ว่าคุณจะอยู่ในเมืองชานเมือง หรือต้องการลุยป่าเบาๆ ADV คันนี้สามารถพาคุณไปได้ทุกที่ในแบบที่สกูตเตอร์ทั่วไปทำไม่ได้ นี่คือความอิสระบนสองล้อที่หลอมรวมเทคโนโลยี ความทนทานและสไตล์เข้าด้วยกัน โฮสต์พูดสรุปขณะรถจอดริมวิวสวย ถ้าคุณคือคนที่ต้องการสกูตเตอร์ที่มีความพรีเมียมไม่เหมือนใคร ต้องการความคล่องตัวในเมืองแต่ก็พร้อมลุยทุกเส้นทาง และไม่ยอมประนีประนอมในเรื่องสไตล์ ความสะดวกสบายและเทคโนโลยี จุดจุดจุดงั้น Honda ADV 160 รุ่น 2026 คือคำตอบของคุณ ปิดท้ายด้วยโฮสต์ยิ้มพร้อมชี้กล้อง คุณคิดยังไงกับ ADV คันนี้ คอมเมนต์มาคุยกันเลยครับ ถ้าคุณชอบรีวิวแบบนี้กดไลค์ กด Subscribe และเปิดกระดิ่งไว้ด้วยเพราะ VVIP Auto Series จะกลับมาพร้อมยานยนต์ระดับท็อปอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับที่สุดของสองล้อที่สุดของไลฟ์สไตล์ นี่คือ VVIP Auto Series OUTRO ภาพรถวิ่งไปบนถนนยามเย็นพร้อมโลโก้ VVIP Auto Series และดนตรีประกอบ